아무도 못 들어오게 문을 잠글게요. Baby we lock the door. 그런 하루가 필요해 우리에겐.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับรถ Nissan GTR ครับ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถในฝันของหลายคนเลยครับ สวยงามมาก เป็นรถ Supercar คันหนึ่งครับ แล้วรถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่า น่าจะเป็นรถที่มีไม่เยอะนะครับ หายากแล้วทุกคนก็รักรถนะครับ คันนี้เนี่ยตอนนี้มาติดนี่ครับ กล้องอัจฉริยะครับที่กำลังมาแรงกันครับ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่ารถ Supercar หลายคันนะครับ ก็ถามมาแล้วคันนี้ก็มาติดครับ เป็นกล้อง JC สองร้อย ซึ่งตัวนี้เนี่ยไฮไลท์มันคืออย่างนี้ เดี๋ยวเราให้ดูข้างในก่อน นี่ครับ มันติดเข้าไปในนี้แบบนี้ครับนะครับ แล้วผมจะให้ดูกันว่าตัวนี้เราสามารถดู real time ได้เลยครับ ขณะที่รถจอดอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องให้ดู อ่า ลองดูนะครับ ผมดับเครื่องนะ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวตามผมเข้ามาข้างในโชว์รูม นี่ตอนนี้ดับเครื่องแล้วนะครับ แล้วรถจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในตามผมมา กรณีที่ตอนนี้นะครับ เราจะให้ดูว่า ก็กรณีที่รถจอดรถอยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าแอปนะครับนะ เราเห็นนะฮะสถานะตอนนี้ว่ารถดับเครื่องอยู่ เรารู้เลยครับ แล้วอยู่ที่ไหนนะครับ แบบนี้ครับ ดู real time ได้เลยครับ เห็นเป็นแผนที่นะครับ เห็นไหมฮะเห็นเป็นตึกของ Mirage เลยตรงนี้นะครับ แล้วที่สำคัญครับไฮไลท์ของมันที่อยากให้ดูก็คือว่าผมกดปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมสามารถที่จะดู real time ได้เลยนะครับ นะครับ
내 입술은 붓, 네 몸은 도화지. 내 붓질에 넌 감탄살 토 하 지.
นี่ฮะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ real time แล้ว
성 샘 터 치 마 치 유에이치디 고화 전.
เห็นภาพหน้ารถเลยครับแล้ว
부 드럽게 선을 그려니 어깨부터 종아 리.
ผมขยายมาแบบนี้ก็ได้ นะฮะเป็นภาพที่ไม่เพี้ยนนะครับ
허 리를 스치고 지나갈 때
เห็นไหมครับ
넌 구름 위를 걸어
กลับมาครับ real time ครับผมสามารถที่จะ
조금씩 아 래로 내 려갈 때 넌 부르르 떨 어.
สลับกล้องครับ
네 허리는 갈대 귀에다 후하고 뜨거운 바람 불 면 이리 들고 저리 겨.
นี่ครับ ดูภายในรถได้ด้วย
내 불끝은 지 금 그 갈대 숲 속을 겨.
นี่ฮะเห็นไหมภายในไม่มีคนขับเลย
이건 풍 경화 난 널 향 해 항해하는 배고
นะครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าตอนนี้รถเราจอดอยู่ที่ไหนนะครับข้างในมีความปลอดภัยไหมนะครับแบบนี้ครับ
넌 나 만을 향해 만개하 는 도 개교
และที่สำคัญครับ
자로재도
ยังมีอันนึงก็คือว่าเราสามารถบันทึกได้ด้วยว่าช่วง moment นั้นน่ะตอนนี้ไม่อยากดู real time นะครับ
틀림없 는 가로 세 로 너 그리 고 나 몸 그리 고 맘 이 딱 들어 맞 질레고
เรากดเลยครับ external แบบนี้ก็ได้แล้วโอเค
이 건 예 수 둘이 만드는 예술 외설 외설에 제 해 석 계 속해 서 땀으로 세수
นะครับ เดี๋ยวทางกล้องเนี่ยส่งวิดีโอมาที่นี่เลย ก็จะ เปิดได้ในแบบนี้นะครับ
I paint you 마무 리는 코키 더 빠르고 세 게 crash and
นี่ฮะดาวน์โหลด อ่าให้ดูครับ สักพักครับ มันใช้การดาวน์โหลดนิดนึงอ่ามาแล้ว นี่ครับ สำคัญมากก็คือว่าพยายามใช้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจที่ Unlimited นะครับนะภาพคมชัดกริบเลยครับมาถึงอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือ option ของมันนะครับ ที่ผมบอกได้เลยว่ามันล้ำมากครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบันทึกนะครับ รู้สถานะของรถนะครับ แล้วก็ การดู real time นะครับ ครบเครื่องเลยครับตอนนี้ครับ ก็ผมอยากจะบอกว่าใครที่สนใจนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ Mirage Audio นะครับ โอเค ผมขอรีวิวคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ใช้ Supercar อยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดูแลรถที่ท่านรักนะครับ กล้องตัวนี้นี่ work มากครับ โอเคครับ
자고 싶어 싶어.